ร้อยอาหารเมื่อน้ำเหมือนเราอยู่ น้อยปากออกเนาะ บ่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเก้าห้าสอง
ว่าตัวใดนะครับอาจารย์จะได้กลับบ้านไปรอรุ่นหวยเล่าต่อเด้อมื้อนี้ก็มาไหว้ปู่แล้วมาเฮาไปเบิ่งขนมไทยป้าดยางแห้งพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันเอ้าคือสัตว์แต่บัดนี้มา ฮะ
จังหวะ
คือสัตว์เมื่อกี้คือบ่สัตว์ ตอนถ่ายรูปคือบ่สัตว์
เออ ตัวสุดท้ายบ่ชัดเลยนะ
เออ พี่น้องเห็นตัวใดเนาะ เก้าห้าสองพี่น้องสองห้าเก้าเก้าห้าสองหก หกห้าสองก็ได้เก้าห้าสองก็ได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ อาจารย์ขอถ่ายรูปก่อนเด้อบัดนี้เด้อมันคือบ่ชัดเนาะเดี๋ยวเด้อขออนุญาตขออนุญาตเอากล้องนี้ถ่ายก่อน เอ้า บัดเปิดไฟยังชัดมา
อืม
เออนี่ครับว่าเปิดไฟบ่ชัดทุกคนเบิ่งเนี่ยคันว่าเปิดไฟจะเห็นจังซี่เนี่ยพอเปิดไฟปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเบิ่ง พอเปิดไฟไปนี่ เฮ้ยมันบ่ได้แตกพอปิดไฟมันคือจังมันแตกนี่มา เฮ้ย พี่น้องเบิ่งปิดไฟ เฮ้ย เฮ้ยต้องเปิดแฟลชไทยพี่น้อง เดี๋ยวต้องเปิดแฟลชให้มาก ก็ขึ้นไปแล้วนะครับเนาะสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดธูปที่ขึ้นก็คือที่อาจารย์เห็นนะครับเก้าห้าสองครับ เก้าห้าสองถ้ากลับหัวก็เป็นหกห้าสองนะครับเก้าห้า เก้าสอง ห้าสองประมาณนี้ใครจะไปกลับหัวไม่กลับก็ได้อันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับจุดกับย่าได้หนึ่งหนึ่งเก้านะครับถามว่าอาจารย์ชอบอะไรอาจารย์ก็ชอบชุดใบแดงนั่นแหละนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สามศูนย์แล้วก็หนึ่งห้านะครับเนาะสามตัวกับหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามห้านะครับตัวเดียวก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขวันนี้อาจจะไม่สวยแต่อาจจะเซอร์ไพรส์ผมคิดว่าถ้ามานะ ให้ตามความคิดผมนะ สิบสามกับสิบห้าคิดว่านะ บอสิบสามกับสิบห้ามา อีหลีพี่น้องอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอตัวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนสิได้ไปรุ่นฟังโค้งต่อเนาะขอให้พี่น้องโชคดีใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ หนึ่งสามรวยเฮ้ย บนหนึ่ง สามห้าเอ้ย เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ